สวัสดีทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ คลิปนี้ผมพามาเดินจตุจักรนะครับ อัปเดตวันเสาร์อาทิตย์นะครับ พามาดูนะว่าเป็นยังไงกับบรรยากาศ ตอนนี้เราเดินอยู่โซนในนะฮะ เสื้อผ้าก็เยอะนะโซนนี้ โซนนี้เป็นโซนด้านในนะ เราไม่ได้เดินโซนข้างนอกนะครับ เพราะว่าแดดมันร้อนมากๆ ขออภัยครับทุกคน ตรงนี้มันออกไม่ได้แล้วเหรอ เมื่อก่อนมันมีทางไปนะ ไปได้ไหมเนาะ อ๋อ ไปได้ครับ อาจจะถ่ายไม่ครบทุกโซนนะทุกคนนะ มีเสื้อแบบนี้ด้วย เขามาเปิดใหม่นะ ฝั่งนี้ทางออกแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินเลาะไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้เลยนะฮะ มันเป็นทางที่ไม่มีแดด แต่ถ้าเราเดินข้างนอก แดดจะส่อง
ตามมาดูเด้อ ศูนย์รวมสิ่งดีๆนะ
อืม
哎呀，个不
ได้ได้ประมาณ
ประมาณ
ตรงนี้เป็นโซน ด้านหลังนะครับเพื่อนบอกไว้ก่อนนะมันเป็นโซนข้างข้างใน นี่เรามาทะลุตรงนี้แล้วนะครับ เราออกมาทะลุตรงด้านหน้าแล้วนะฮะ เพลงดังมากนะวันนี้ โอ้ เพลงดังฮะ เราจะเข้าไปฝั่งไหนดีทุกคนไปฝั่งฝั่งริมไหม เดินข้างนอกเหมือนเดิมดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ตรงข้างหลังตรงนั้นนะฮะตรงตรงโซนหลังเราไม่เคยมาอัปเดตเลยนะ เพลงดังมากเลยวันนี้ <laughs> ต้อง ปิดเสียงอีกแล้วเนี่ยเนี่ย โอ้โห ดูนักท่องเที่ยว น่าสงสารเนาะเด็ก อากาศร้อนมาก ไปเดินข้างในดีกว่าเย็นดีนะทุกคน เออเข้ามาแล้วรู้สึกเย็น อ่า ฝั่งนี้ทะลุไปไหนได้ ทะลุ ไปด้านหลังได้ไหม เขาเหนื่อยหรือเปล่าฝรั่ง คนเมื่อกี้เขาเหนื่อยป่ะ เนี่ย ข้างบนนี้ก็เป็นร้านพวกช็อปนะทุกคน เป็นร้านช็อปนะครับด้านหลัง จิวเวลรี่ก็เยอะนะซอยนี้ โอ้แต่มีเพลงทุกซอยเลยอะ เพลงดังมาก ตอนเรามาจตุจักรเราไม่เคยมาอัปเดตด้านหลังนะฮะ วันนี้ก็เลยพามา หอมกลิ่นสมุนไพรมากเลย ประตูทางออกเขาเปิดเยอะนะเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนประตูหลังฝั่งนี้เขาไม่ได้เปิดนะครับ นักท่องเที่ยวเขาชอบมาเดินโซนนี้เยอะนะฮะ เพราะว่ามันไม่ร้อน มันเย็น แล้วก็ไม่มีแดดด้วย แต่ถ้าเป็นด้านนอกอ่ะ แดดจะร้อนมาก ตรงนี้เราไม่เคยพาเพื่อนๆมาอัปเดตเลย มาทีไรก็อยู่แต่ด้านนอกนะครับ แต่โซนด้านในอ่ะ ของมันก็จะเป็นราคานักท่องเที่ยวนะ แจ้งเพื่อนๆก่อนนะ แต่โซนข้างนอกมันก็จะคละคละรวมกันไป โอ้โห มี มีร้านยาดมด้วย มีร้านยาดมด้วยนะเพื่อนๆ ร้านยาดมซอยสามสิบสี่ เฮ้ย ซอยสิบสาม โครงการสาม มีร้านแว่นตาด้วย แว่นตาน่าจะเป็นแว่นตา เอ่อ แฟชั่น อืม หอมนะ มาตรงนี้หอมมากเลยอะ
ตอนแรกว่าจะซื้อใกล้ๆยี่สิบบาทเดือนผมดูในเนี่ยเดือน อ่านี่เป็นเดือนที่เข้า
คนเยอะด้วย เดินลำบากนะเอาจริง แบบเดิน อันนี้แบบชนกันไปหมดเลยอ่ะ อืมนี่ไง กลิ่นหอม คนเยอะมากเลยอ่ะไปเดินข้างนอกดีไหม มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย
แต่พี่บอกว่าได้นะเพราะเขาอยู่คนเดียว ใช่แล้วค่ะ
ครับผมครับแล้วไงเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
อืม มีร้านบะหมี่อยู่ข้างในด้วย มีร้านบะหมี่อยู่ข้างในด้วยนะครับ อืม มีฝุ่นฝุ่นปลิวด้วยทุกคน มีฝุ่น ฝุ่นปลิวเต็มเลยอ่ะ ถ้าเราไม่อยู่แสงแดดเราไม่เห็นนะเอาจริง พอแดดส่องอ่ะเราจะเห็นฝุ่น ไปข้างนอกดีไหม ตรงนี้มัน มีทางไปหรือเปล่า
ลอตเตอรี่ไหมครับ
มีลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ด้วย ไปแล้วนะทุกคน นี่คือบรรยากาศนะครับ ของจตุจักร ล่าสุดนะครับ ตอนนี้เราจะออกมาตึกแดงแล้ว เราเดินข้างนอกไม่ไหวนะทุกคน แดดร้อนมาก ตรงนี้เป็นกำแพงเพชรนะฮะ สถานีกำแพงเพชร ตรงนี้เป็นเสื้อผ้า โอเคฮะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดของจตุจักรนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ